ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแก้งคร้อ ภูมิใจนำเสนอ สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้การบริหารงานโดย นายสนั่น เตชะนอก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแก้งคร้อ